หนึ่งใหญ่ค่ะฝากคุณครูปลายทางเนี่ยแจกแบบฝึกหัดให้นักเรียนปลายทางด้วยนะคะเรามาดูกันค่ะในข้อที่หนึ่งใหญ่เขาบอกว่าหาผลคูณของโจทย์การคูณต่อไปนี้ ในชั่วโมงนี้นะคะจะให้เด็กๆเนี่ยทำหนึ่งข้อสองและก็ข้อสามย่อยก่อนนะคะ สำหรับในข้อที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
สำหรับข้อที่หนึ่งคะนักเรียนปลายทางอ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูสิคะโจทย์ให้มาว่าอย่างไรอ่านเสียงดังๆเลยนะคะ โจทย์ให้มาเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้า คูณกับ ยี่สิบ นะคะเราก็มาเริ่มดูก่อนว่าโจทย์เขาเขียนมาให้แล้วนะคะเราก็จะมาหาว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราไปเริ่มดูกันเลยว่าจำนวนใดเอ่ยที่เป็นพหุคูณของสิบคะ ก็จะเป็นยี่สิบนะคะดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้า อยู่ด้านหน้าเราเขียน หนึ่งพันสองร้อยห้า คูณ ต่อมา ยี่สิบ เราจะแยกได้สองแบบคือ สองคูณสิบ และ สิบคูณสอง นะคะนักเรียนก็เลือกง่ายมากเลยคือการเขียนเลขโจทย์ให้ใกล้กับจำนวนที่เราต้องการคูณดังนั้นเราจะได้เป็น ในวงเล็บ สองคูณสิบ ค่ะ นี่ก็ผ่านไปแล้วในบรรทัดแรกนะคะสำหรับบรรทัดที่สองเราก็จะมาทำอย่างไรเอ่ยเราจะนำ หนึ่งพันสองร้อยห้า คูณกับสองนะคะคุณครูจึงเขียนว่าในวงเล็บ หนึ่งพันสองร้อยห้า คูณสอง ส่วนสิบที่เรายังไม่ได้นำมาคูณนะคะเราเขียนต่อว่าคูณด้วยสิบค่ะ หลังจากนั้นเรามาหาผลคูณในวงเล็บนะคะสำหรับข้อนี้ไม่ยากนะคะสุขคูณแม่สองนักเรียนทุกคนท่องได้แน่นอนค่ะเรามาเริ่มคูณกันนะคะนำสองคูณห้าในหลักหน่วยได้เท่าไหร่เอ่ย สองคูณห้าได้สิบเราจึงใส่ศูนย์และทดหนึ่งในหลักสิบนะคะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกหนึ่งนะคะจึงเป็นหนึ่งนะคะ สองคูณสองได้สี่ค่ะเราจึงใส่สี่ค่ะ และสองคูณหนึ่งได้สองนะคะเราจึงใส่สองหลังจากนั้นใส่เครื่องหมายจุลภาคผลคูณในวงเล็บแรกนะคะเราจึงได้เป็น สองพันสี่ร้อยสิบ ส่วนสิบนะคะเรายังไม่ได้นำไปคูณเราเขียนต่อว่าคูณด้วยสิบค่ะ บรรทัดสุดท้ายง่ายมากเลยนำผลคูณที่ได้จากวงเล็บมาเขียนนะคะคือ สองพันสี่ร้อยสิบ ค่ะสำหรับการเขียนเราจะไม่ใส่เครื่องหมายจุลภาคก่อนนะคะเพราะเราต้องเติมอะไรเอ่ยเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนะคะเราจึงใส่ศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวเมื่อใส่ศูนย์เสร็จแล้วนักเรียนค่อยมาใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะก็จะได้มาเป็น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะคะ นี่ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะคะที่นักเรียนปลายทางช่วยกันตอบและทำไปพร้อมกับคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนปลายทางนะคะจดสำหรับข้อที่หนึ่งและปฏิบัติข้อที่สองกับข้อที่สามต่อเลยนะคะนักเรียนปลายทางคนไหนนะคะมีแบบฝึกหัดสามารถจดข้อที่หนึ่งลงแบบฝึกหัดและปฏิบัติข้อที่สองข้อที่สามต่อได้เลยสำหรับนักเรียนคนไหนไม่มีแบบฝึกหัดนักเรียนสามารถจดข้อที่หนึ่งลงสมุดและดูโจทย์ข้อที่สองกับข้อที่สามจากคุณครูได้เลยนะคะ ฝากคุณครูปลายทางดูนักเรียนปลายทางในช่วงเวลาปฏิบัติด้วยนะคะเชิญนักเรียนลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนปลายทางสำหรับแบบฝึกหัดข้อหนึ่งถึงข้อสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูแพรและครูแพรวาจะเฉลยข้อสองและข้อสามให้เด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆทำถูกต้องก็สามารถให้คะแนนตัวเองได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเด็กๆมีผิดพลาดก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ จากโจทย์นะคะให้มาเป็น สี่สิบ คูณด้วย สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เราก็มาดูนะคะว่าจำนวนใดเป็นพหุคูณของสิบนะคะ นั่นก็คือ สี่สิบ นั่นเองค่ะ
สี่สิบ จะเขียนให้อยู่ในรูปการคูณด้วยสิบได้อย่างไรคะ
ได้เป็นสี่คูณสิบและสิบคูณสี่เด็กๆเลือกใช้รูปแบบไหนกันคะ เราก็จะเลือกใช้เป็นสิบคูณสี่นะคะ หลังจากนั้นเขียน คูณต่อ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เราจะนำสี่คูณด้วย สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในบรรทัดต่อไปเราจะได้เป็นสิบคูณด้วยในวงเล็บสี่คูณ สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เราจะเริ่มคูณในวงเล็บก่อนนะคะเด็กสิบเรายังไม่ได้นำไปคูณครูแพรวาจะใส่รอไว้ก่อนเลยค่ะ เริ่มคูณนะคะนำสี่มาคูณกับหนึ่งนะคะ ในหลักหน่วยก่อนนะคะ คูณมาเรื่อยๆค่ะเด็กก็จะได้ผลคูณในวงเล็บนะคะสี่คูณหนึ่งในหลักหน่วยได้สี่ค่ะ ต่อมานำสี่คูณหนึ่งในหลักสิบได้ สี่ค่ะ นำสี่คูณห้าในหลักร้อยค่ะ ได้ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองในหลักพันนะคะ สี่คูณสามในหลักพัน ได้สิบสองอย่าลืมทดอีกสองค่ะเป็นสิบสี่ค่ะใส่เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะเด็กตอนนี้เราได้ผลคูณในวงเล็บมาแล้วนะคะเด็กๆบรรทัดต่อไปก็ง่ายมากๆเลยค่ะนำผลคูณในวงเล็บนะคะมาเขียนก่อนค่ะหลังจากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายอีกหนึ่งตัวนะคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคค่ะจะได้คำตอบของเราเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าตรงกับคำตอบของนักเรียนหรือเปล่า ถ้าตรงนะคะเราไปดูในข้อต่อไปกันค่ะ
สำหรับข้อที่สามนะคะนักเรียนปลายทางอ่านโจทย์พร้อมกับคุณครูเลยนะคะข้อที่สามโจทย์ให้มาเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คูณ หกสิบ นะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับนักเรียนปลายทางถูกต้องไหมคะเราก็มาเริ่มดูก่อนนะคะตัวที่เป็นพหุคูณของสิบคือหกสิบนะคะดังนั้น สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด เราเขียนไว้ก่อนเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่หกสิบค่ะหกสิบสามารถเขียนรูปการคูณของสิบได้เป็นหกคูณสิบและสิบคูณหกค่ะนักเรียนปลายทางจะเลือกรูปแบบไหนดีคะ เราก็จะเลือกเขียนหกก่อนดังนั้นจะได้เป็นในวงเล็บหกคูณสิบค่ะ สำหรับบรรทัดที่สองนะคะเราก็จะมานำ สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คูณหกก่อนคุณครูจึงได้เป็นในวงเล็บ สี่หมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คูณหกส่วนสิบนะคะเรายังยังไม่ได้นำไปคำนวณเราเขียนต่อท้ายว่าคูณด้วยสิบนะคะ นักเรียนปลายทางมาช่วยคุณครูคูณนะคะสำหรับแม่หกนะคะบางคนอาจจะได้อาจจะไม่ได้ไม่เป็นไรฝึกฝนต่อไปนะคะเราเริ่มจากการนำหกคูณเจ็ดค่ะหกคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ หกคูณเจ็ดนะคะได้สี่สิบสองเราจึงใส่สองและทดสี่ในหลักสิบค่ะ หกคูณสองล่ะคะ หกคูณสองได้สิบสองนะคะมีทดอีกสี่อย่าลืมนะคะได้เป็นสิบหกค่ะเราจึงใส่หกและทดหนึ่งในหลักร้อยค่ะ หกคูณศูนย์ค่ะง่ายมากเลยได้ศูนย์มีทดอีกหนึ่งนะคะเราจึงได้หนึ่งค่ะ หกคูณหนึ่งค่ะ หกคูณหนึ่งได้หกนะคะเราจึงใส่หกไว้นะคะและสุดท้ายก็คือหกคูณสี่ค่ะ หกคูณสี่ได้เป็นยี่สิบสี่นะคะเราจึงใส่เป็นยี่สิบสี่เราได้ผลคูณในวงเล็บมาแล้วใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ยังไม่ใช่คำตอบของเรานะคะเพราะเรายังไม่ได้นำไปคูณกับสิบเราจึงเขียนต่อว่าคูณด้วยสิบค่ะ ง่ายมากเลยสำหรับบรรทัดสุดท้ายนะคะนักเรียนนำผลคูณที่ได้จากการคูณในวงเล็บมาเขียนไว้ก็คือ สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง หลังจากนั้นคูณกับสิบการคูณกับสิบง่ายมากค่ะเติมศูนย์ต่อท้ายกี่ตัวดีคะโอ้โหตอบเสียงดังฟังชัดเลยเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวค่ะเราจึงใส่ศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวเมื่อนักเรียนใส่เสร็จแล้วเราถึงจะใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะคำตอบในข้อที่สามนะคะก็จะได้เป็น สองล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในข้ออื่นนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อก่อนจะไปดูแบบฝึกหัดเรามาช่วยกันสรุปบทเรียนกันค่ะ
ค่ะจากการเรียนในวันนี้นะคะเด็กก็มาสรุปบทเรียนกันค่ะการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับสิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึงเก้าสิบ ให้คูณจำนวนนับนั้นกับ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึงเก้าตามลำดับก่อน แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายอีกหนึ่งตัวนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆคะ จากการสรุปบทเรียนของเราไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรายังไปดูแบบฝึกหัดที่ยังเหลืออยู่ค่ะเด็กๆในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสองหก นะคะ